ให้ระลึกถึงความตายสบายนักหากรักหากหลงในสงสาร แต่ว่าในเมื่อเรารักสิ่งไหนมากเราก็ทุกข์มากเพราะนั้นเราจะทำยังไงจะตัดอะไรในจุดนี้ต้องพิจารณาอะไร ต้องพิจารณาถึงความตายของตนเองนั่นแหละทีนี้นะหลวงพ่อว่านะ เรารักร่างกายของเรารักไหมไม่มีอะไรที่จะรักยิ่งกว่าร่างกายของตนเอง แต่อีกสักวันหนึ่งล่ะ ความแก่เจ็บตายจะต้องเข้ามาถึงตัวของเราแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น ในเมื่อขนาดร่างกายตัวเรายังไม่ใช่ตัวตนของเรายังอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาตายพูดง่ายๆเราจะไปห่วงหาอะไรอะไรกับคนอื่นเขาอะไรทีนี้ ไปห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกห่วงเมียก็เท่านั้นห่วงสามีภรรยาก็เท่านั้น รักทรัพย์สมบัติพัสถานก็เท่านั้น ขนาดร่างกายตัวเองก็ยังไม่ใช่ตัวตนของเราสิ่งเหล่านั้นมันจะเป็นของเราได้อย่างไร พอไปรักไปหลงในสิ่งเหล่านั้นก็นี่แหละตีอกชกหัวเลยเป็นทุกข์ใจเลยสิ เผลอๆจะผูกคอตัวเองตายอีกต่างหากเพราะความรัก เพราะความโง่ของเราในจุดนั้นนะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวง ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้กล่าวได้ตรัสเอาไว้แล้วพวกเรานำมาเป็นกระจกเงานะ มองตนเองไว้อยู่เสมอถึงจะรักของใครกับกรรมของใครของเรา ถึงพ่อแม่ก็เป็นกรรมของท่านท่านที่สร้างมาของท่านถึงจะเป็นญาติพี่น้องสามีภรรยาแต่ละคนก็มีกรรมของใครของเราถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาทำมาได้เพียงแค่นั้น เออเรารู้แล้วทีนี้เรามาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้พบการแนะนำสั่งสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราควรจะทำตนอย่างไร เราต้องคิดดีทำดีพูดดี สิ่งที่มันไม่ดีข้าพเจ้าจะไม่ทำในจุดนั้น นี่แหละให้พวกเราตั้งตนไว้โดยชอบ เมื่อเราตั้งตนไว้โดยชอบอย่างนี้แหละความสุขกายสุขใจก็จะเกิดขึ้นกับผู้ที่วางตัวถูกนะ มันเป็นอยู่อย่างนี้ละโลกนะ แล้วเราจะให้มันเป็นอย่างใจเราได้ยังไงแต่อีกสักวันหนึ่งเราก็ต้องไปตามนะมันขึ้นมาแล้วก็ตับไปอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรมันจะดับมันต้องดับ เราทำใจของเราเท่านั้นนะต้องดูรู้ทั้งมันเกิดรู้ทั้งมันจะดับด้วย ถ้าเรารู้ทั้งสองเงื่อนนะขนาดละ ไม่ดีใจไม่เสียใจในสองเงื่อนทำใจ พอในสุดใจของเราก็จะหลุดพ้นจากบ่วงเหล่านั้นบ่วงความรักบ่วงความหลงบ่วงความมัวเมาบ่วงความเกลียดความโกรธ ความ พอใจไม่พอใจมันจะตัดบ่วงเหล่านั้นออกทั้งหมดจากจิตใจของพวกเรานะ